บ่ม้วนหนึ่งไปอยู่
เจียวเพีย
ข้อยก็นั่งบ่อยบ่อยหยัดเขาหยัดเขาจนปากบ่เป็น
ขม
เออ
คณะวิชาลาน้องงามนี่
อืม
น้องวิชาลา
นี่ขนก
โอ้ยเขาเคยได้
ตอนได้ก็พอกินพอดีเลยเนาะ
ๆแม่นพอดีแซ่บ
โอ้ย
นี่
อืมแซ่บแซ่บ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องเอ้ยพบพ่อมื้อนี้กะ มายามสวยๆแล้วเฮากันเนาะพอดีมาในตลาดพี่น้อง กะสิมาเฮ็ดกินคือเก่า มื้อนี้พอสร้างเพิ่นแบบย้ายของอยู่แบบ เครื่องครัวอิหยังเข้ามาในแหละพี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดอยู่ในเฮือนเลยเหมือนแบบ มีหม้องนั่งสบายเนาะอันนี้สิเป็นผักเฮาซื้อมา อย่างละหน่อยหั่นแหละพี่น้องอันนี้สิเป็นผักหอมเสริมเนาะ แล้วก็ผักหอมบัว มีผักสลัดกรอบนำแม่นบ่
แม่น
ให้ไอ้เก่งเพิ่นจับกล้องให้เด้อพี่น้องวันนี้เพิ่นมานำ
<laughs>
<laughs> มานำกันคือเก่าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นซี้นพี่น้องเนื้องัวเนาะ เนื้องัว ก็ถือว่าหลายเติบเพราะว่าอันนี้ราคาแพง มันก็สิประมาณนี้แหละ
เนื้องัวไปปิ้งสำลา
แม่นเฮาปิ้งแบบตำราแบบพอดีแซ่บหั้นแหละ เพิ่นก็กินแบบแซ่บๆเนาะเฮาปิ้งสุกหลายมันก็อาจจะบ่แซ่บแม่นบ่
แม่น
มาล้างผักก่อนเนาะ น้ำหลายพี่น้องสบายล้างหยังกะ
ใส่แล้วบ่
แม่นใส่เลยเด้อ
เออ
หัวใดเอาเด้ เฮาก็สิล้างแต่ละอย่างเนาะลงไป ข้าวหอมเสริมกับพอดีกิน มันอยากหาดเนาะ คือสิเพิ่นหลายมื้อแล้วบ่จ๊ะ ทางเฮือนผู้กับเพิ่นมุงยังอีกแผ่นหนึ่งบ่พี่น้องตัวใหญ่จังว่าบ่พอซ้ำบ่จักเนาะเพิ่นสิสั่งมาใหม่เด้อค่ะ ลองปิ่นให้เพิ่นเบิ่งนะแจ้งอยู่บ่ อ่าพี่น้อง ทางนี้เพิ่นสิเอิ้นว่า
อืม
แผ่นมันอันแผ่นสั้นเนาะทางนี้เนาะ
แม่นทางหน้า
ทางหน้าเฮือน
แผ่นยาวอาจสิยังอยู่ประมาณสองแผ่น
อืม เพราะว่ายังบ่พอเด้วานนี้เพิ่นมุงจนค่ำพี่น้อง <laughs> เอาเมื่อก่อนวานนี้ ฝนก็ตกว่าโอ้ข้าวเมื่อ ก็เฮ็ดไปแต่ละมื้อใกล้สิแล้วแล้วนี่เดี๋ยวก็ได้อยู่แหละแม่ตู้คำเพิ่นก็ได้ ก็ถือว่าไวอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ มายังยังบ่ฮอดซาวมื้อซ้ำเนาะ คือสิยังบ่ฮอดดอกเพิ่นว่ามื้อนะฮะก็ได้ สิบบ่สิบปลายมื้อ มาล้างซี ล้างลายกับบ่แซ่บได้สีนวล ล้างอยู่บ่นั่นนะ
ผักบ่
แม่น
ล้างอีกก็ได้เพราะว่าย้าน เพิ่นปลูกในดินทรายแบบมันยะนะแบบฝนตก
แม่นบ่สะอาดเนาะ
แบบฝนตกนะดินทรายมันสิพุ่งขึ้นใส่
น้ำลายอยู่พี่น้องล้างลายก็สะอาดหลาย <laughs> มื้อนี้บรรยากาศคือแบบบดแท้เนาะ ฝนสิมาบ่ตอนแลง
แม่นฝนครึ้มๆพู้
แม่น
ทางหน้าพู้พี่น้อง มืดผ้ากำพลมา
ฝนสิตก
แต่ก็คันว่าส่ำนี้ก็ไคอยู่ดอกพอดีสร้างเพิ่นก็มุงหลังคาก็ง่าย
พอดีสบายเนาะ ถ้าแดดหลายก็โอ๊ยอ้าว ผักหอมบัว ผักหอมเสริมก็จนหาดเนาะคือสิเอามาหลายมื้อแล้ว จักยามแลปลูกงามเนาะผักเนาะ เบิดฝนบ่
ผักนี่บ่ เบิดผล
อืมมันจังบ่อันนั้นเนาะ
สิประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองส่วนหลายเพิ่นปลูกแหม
แม่นแต่เก่าคือกันแหละปลูกอยู่เตาถ่านนั่นหิวน้ำขึ้นมาหด
แบบ เพราะว่า เราปลูกบ่แม่นปลูกขายเดะปลูกกินแหละ
ปลูกกิน
คันเพิ่นปลูกขายแล้วเพิ่น ปลูกยามหมู่บ่มียามหมู่บ่ปลูกมันปลูกยากมันฝนตกฟ้าลงแล้วมันเหี่ยวไปก็บ่อยากปลูก
แม่นแหละ
ปลูกก็มันเหี่ยวถิ้ม
ไป แล้วแล้วพี่น้องเฮาก็สิไปมักแล้วก็ปิ้งเนาะใส่แต่เกลือกับแป้งนัวเนาะ
ไป โอ้ย
กับปิ้งพอดีแบบแซ่บๆอะไรพี่น้องมามักแป้งนัวเกลือพี่น้องเฮาก็สิใส่ถุงยางแบบนี้เลยเนาะเฮาบ่มีถุงยางมือ
ตอนนี้พวกเชือกบอกเก็บนะ
ไฟก็กำลังติด
ขาดของงัว
อ่าเดี๋ยวนี้แซ่บแท้น้องราตรีนี่
อืมได้ของแซ่บนี่
พู้น ทางสามก็นำก้อนมาบ่นะ
อ้าน้ำก้อนกันเนาะเป็นเครื่อง
เก็บนะ
เครื่องกระเป๋าพี่น้อง
อ่าสบายดีเด้
เอา
อ
สบายด
อาจจะแก๊สีไว้
พี่น้อง
มันถุงมันหาหมดที่
ว้าน้องสาวได้แนวแซ่บแท้นี่เนาะ
มันเพื่อ
เขาต้องแบบมักไว้ก่อนเนาะมันจัง
เอือบเพราะ
แม่นเอือบ
มันทองน้ำที่พบ
แพง
แค่นี้
เกลือแป้งนัว
ใส่ผู้กระทิบเนี่ย
พอแล้ว
ที่หนึ่งใส่ไม่น้ำที่หนึ่งใส่ไม่น้ำ
อันนี้สิเป็นที่อ่ะเนาะพี่น้อง เขาก็สิมาต้มกับที่ เขาสิมาเฮ็ดแจ่วเพียหั่นนะแจ่วขม
คือไอ้บอกฮันเดอร์
แม่น ปลาแดกก็มีเลยแหละ
ต้มใส่น้ำกัน
เอาสิไปล้างอันนี้ก่อนเนาะ
ปิ้งสำลาสี เด็กนั่งตีเห็ด
หวาน
นัด
โอ้ยมันออกไปเงี้ยออกออกภาษาเฮงออกหลายแล้วเห็ดปวก
นะ
เก็บ
นัดกำลังเก็บมาพอดี
เขาก็เอาไม้ห้องขึ้นเนาะเพราะว่ายานมันไหม้
เก็บแล้วก็หนึ่งใส่ตู้เย็น
เอ
ไฟ
ไว้
ไฟ
แห้ง
อ
แห้งโพด
ตอก
เว
ตู้เย็นไว้
เออข้าเจ้า
้
แต่
อยากก็สิ
ย
พอเมื่อนี่
บอกอยู่ดอกโอ้
บ่หนึ่งก็ต้มต้มแล้วก็เอาเข้า
บ่
ยเจ้า
ตู้เย็นเออ
หนึ่งหนึ่งจะทุกอย่างเอาไปไว้
คันป้าบ่ตายคันเมื่อท่านนั่น จะสิเบื่อป้าบ่แห้งเลยล่ะ
ใส่โลด
ใส่เลยเนาะ
แม่น
ว่าหลายเท่าไหร่
อยากจะกินบ่เกินตัวหนึ่งสองตัวดอก
บ่นะ
อ้าหลายตอนตัวเลย
ฟัง กันยาคักๆนี่
พอดีเต็มให้ปิ้ง
เอาเครื่องย่างหวยโอ้ยต้อง
แม่น ให้อีกตอนหนึ่ง ไว้ใส่ตอนสุดท้ายก็ได้
กิน ตัวน่าจะมางานหลุน
เนื้อมันก็หุดเข้าแล้วซุมนั้น
อืม
จิตยังยากอยู่นะ
มาปิ้งก่อนพี่น้องเขาก็มาต้มเพียเนาะทีนี้ค่ะ
ไปดึงขึ้นขึ้นฮะ ว่าแบบอันนี้
ปิ้งซี้นงัว
ยามันยามฝนบ่ตกกันทีมันสิบ่ลง
โอ้ยน้ำไหลรองลงเลย
กินกับแจ่วเพียเนาะแซ่บ
เออมัน
ว่าแต่น้ำบ่ขาดทัน
มันหนาวแล้วพอน้ำมืดลงเนาะ
สุกไว้อยู่ดอกไฟแห้งอยู่
มันเบือนลงอยู่แล้ว
ที่ใหญ่เฮา
มันสายน้ำไหลลงบกน้ำบกลงก็ได้มันแห้งป่ามันแห้งลงป่ะ
สูดใส่กันบ่ได้บ่
ฉะนั้นให้จำเจียพี่จะใส่ผักเทียมเลยเนาะ
แล้วก็ใส่เลยเนาะ
แม่น
มันใส่ผักเทียมบ่
สูดคันมันยาวก็สูดทางนอกเขา
ใจใจเงินคน
ฮะ
จะใส่ผักเทียมบ่
งานคิดแล้วเพิ่นโอ
ฮะยังไม่ได้ใส่
เอ้อจบกันก็จะใส่เป็นเรื่องไม้บ่ปิ้งสำละปิ้ง
บัดอีแมงไปถามเบิ่ง
เออ
สำละนี่
แต่มันเว้นเงินตกอีแมง
พอดีเบิดเลย
พอดีเลย
แล้วยัดมา
ใส่ได้เลยพี่น้อง
อีแม่ก็จักไดนั่นจักไดลูกก็อยู่เรือนก็หลาย
ช่วงนั้นเขาจังสิปิดเนาะ
คือบ่เป็นหนังสือ
คน เออ
แซ่บแซ่บ
เราคิดหลาย
ที่สิเฮ็ดที่ทาง
แต่เขาสมองปงก็คอย
ปาดตัวเต็มคักอีหลี
คันถือเจ้า
เมียอยู่ว่าจ่าย
คันถือเจ้าคันถือเจ้าสัก
เงิน ค่าคนงานคิดแล้วเพิ่นว่า
บ่พอ
ปรุงแจ่วพี่น้อง เผ็ดแจ่วเพียเนาะ ใส่เผ็ดผง กินซีนกับไก่ที่สุกเลย อันนี้มะพร้าวใส่ไปนัวเนาะเพราะเขาใส่เลย ใส่เลยบ่พอง
ใส่แล้ว
พอดีค่ะพี่น้องแจ่วเพีย
มันมันกินตัวตายแล้วหากินอะไรร้อน
เอากระต้มเพียน้ำเพียใส่กระบี้เนาะแล้วก็ปลาแดก
คนจะจ่อยมันกินหลายเลยครับ
ซิมดูผมเอาลำอยู่บ่
ลาบเรียกผมสี่จาน
อืม
บ่แม่นเป็นเทียบปลอมบ่
สี่
เพียพอบ่
<laughs>
กินตัวตายแล้วก็หาเลย
ถ้าว่าต้องใส่น้ำปลาเนาะ
ก็ตื่นอยู่ขอโทษเลย
ใส่น้อยหนึ่งเพราะว่าอย่ามันเค็ม
คำเขาไงมึงไงเนี่ยคนตัวนี้จ่อยแบบก็ตะพี่หมอ
น้ำปลาเราบ่ได้ใส่เกลือ
ตะพี่หมอนี่นี่นี่พ่อกระทะมานี่
โอ้ท่านเจ้าบ่ใช่บ่ตายท่านแบบเบี้ย
เอาบ่
ชิมด้วย
ต้นน้อยๆเขาเผาทำปั้นกับปั้นหยัดเขาหยัดเขา
เออ กระทะทำนี่เอากระปุ่นลง
อืม
ผมบ่
ลงเต็มหัวใส่เส้นนี้
ของแท้บ่
แกส่วนน้อยๆแล้วจำช่องบาท
ของแท้
เพราะว่ามันอันขาดเกลือเด้
เจ้าผู้ไทย
โอ
มันต้องใส่เนาะ
้ไปแล้วมันเขาจะง่ายเขา
เราเห็นนั่นนี่ได้ปั่นปั่นแล้วก็บีบีเขาก็เฮ็ด
เออ
แซ่บพี่น้อง
ไป
นี่บางทีแล้วกัน
มันก็เต็ม
เป็นไง
เต็มหมดเลย บอกมอนหนึ่งไปอยู่
แจ่วเพีย
ก็นั่งบ่อยบ่อยหยัดเขาหยัดเขาจนปากกูเป็นนั่นแหละ
ขมๆ
แต่ยำ
เดี๋ยวเราก็ทาน
บอกมอนนั่น
โอ้
ปิ้งสุกก่อนเนาะ
ยกเขามาเลยสิว่า
แม่น
เขาดีเดือดร้อน
อ่าบัดนี้พี่น้องสุกแล้ว
ที่ว่าก็ที่เขาก็ได้อยู่ไปผ่า
สุกแล้วเนาะเราก็สิมาซอยพี่
แม่นบ่
แม่น
น้องอ้าสีสัน
มันมาลองเพลง
ป๊า
นะ
มันเลยมัน
คัก
ดตัวส
มัน
เลยเนาะ
มางามคักแท้อันนี้นะพู
ตัวนี้
อืมงามนะคนปิ้งนี่แหละ
ไม่ได้แซ่บอีหลีเนาะพู
คนสร้างว่าสีว่าสี
หยอกตัวเอง
ง่ายเลย
เปิดก็ได้ตีเพราะว่ามันบ่มีลิขสิทธิ์เด้
ตัวนี้นะปะไว้ก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
ป้าไว้ก่อนซอยซุมนี้ก่อน
เออ
เปิดเอง
เออ
เออ
เอาข้างมันลงตัวนั้นนะป้าสิได้
ตัวนี้เขาปะไว้ก่อนเนาะพี่น้อง
แม่น
สิไปซอย
โอ้ต้องคิด
แหลกคักไอ้นี่
ก่อนบัดนี้
แล้วเบื้อง
เนาะไปไปซอยซอย
มามา
หน้าเบื้องหลัง
ซอยซอยซอย
มาซอยมาซอย
แบบว่า
นั่งก็เด้อบัดหนึ่ง
ซอยรถซอยรถ แล้วหงายหลังเด้อ
ได้อยู่
บ่เฮาสินัดกันจักโมงลุงเช้ามื้ออื่น
มา
มันพร้อมบ่ได้มันจังสิเข้าพิธีครับ
สิบโมง
อ้าฮ้อน
สิบโมงเนาะ
หากเอาขึ้นมาเฮาก็ซอยเลยเนาะ
ถ้าสิบโมงพอสมควรท่า
อืมฟังเพลงม่วนแท
พอจะพอนี่พอ้จะพอนี่
ล้านบ่คน คนนี้ล้านบ่เออใช่
อืมพอดีคักเนาะซ้ำนี้เนาะ
ก็คักอีหลีเนาะสุก
พอดี
แม่น
คักอีหลีทางในนะ
แบบเฮาปิ้งแบบป้าแบบ
เออตอนนี้หน่อยตอนนี้
สำลาแต่ว่าสุก
ปิ้งใจเย็นๆ
พอก็ยังจังเลย
คักอีหลี
หั้นนะ
คือว่า
บ่แล้ว
เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
มันก็แปลกเออผม
ว้าว
บ่เฮาว่าเฮาปิ้งใจเย็นๆ
ว่าแบบ คืนนี้นี่ฟังแต่เสียงเอาข่อยคิด
เออ
เข้ากันแล้วเข้ากันแล้วกับเจียวนะ
เลยๆเลยโอ้ แต่ก่อนเพลงม่วนแล้ว
พอดีสุก
มีผักพร้อมพี่น้องผักกับ
เรียกบนเฮาอยู่แท้ได้อันนี้นะ
เออเออ
เพิ่นพากันเบิ่งเพลงเนาะ
บ่แม่น คือคือคือความหมายนะบ่อนเฮาอยู่แท้ได้
เออเออ
อืม
ตอนนี้หน่อยก็ซำนี้ แบบคนได้หน่อย
อันแล้วคอยมาคิดก็คิดผู้เดียวคอยว่าหอม
ป้าฮ้อนคัก
มัน เบื้องหน้าเบื้องหลังเออ
ได้ ฮ้อนบ่
แม่นอยากซอยตอนนี้
มาเห็นภาพมัน
ป๊
เลยพี่น้อง
ตัวนี้
าด
ปกติก็ซอยเย็นก็ได้อยู่
ใช่กะคิดคือกันแหล้วน้ำตาจะออกแล้ว
แต่กินแบบนี้จั่งแซ่บเนาะ
ตอนได้ก็คักอีหลี
อันนี้มาเบิ้นขึ้นได้เนาะ
เนี่ยตอนได้ก็พอกินพอดีเลยเนาะ
ตอนแรกมันโคตรว่า
แม่นพอดีแซ่บ
ว้าย
เป็นว่าออกเลย
นี่ แบบสิ
จ้างก็สิปั่นคนแบบคนจริงๆไง
แห้มคักๆก็บ่นะแบบพอดีแบบ
มันคือจะเปลี่ยนอยู่ได้บอกได้บ่ฟ้า
ย่อย
พอดีคักเนาะพอเนาะ
ยางย่อย
ฮะ
พอดีคักเอามา
ครับครับครับ
คนเฮา นี่แหละ แม่เฒ่าบ่เด้อแม่โอ้เด้อแม่สิจ้ะ
แม่เฒ่าแม่เฒ่า แม่เฒ่า
ผมไปเฮียนในเบียร์ของเขาเขาขี่รถมวยกับขี่น้ำนี่
ซอยแบบพอดีกินเนาะพี่น้องบางๆ
เดี๋ยวว่าเขาเห็นยังไฟมันผิดพลาดที่มันร้อยหัน
เฮาเอาสำลาเนี่ยเด้เฮาก็
ง่ายเขาจะหายเขาขี่รถหนีจาก
อืม
บางๆแหน่
เขาหันโอ้ยจน
ยังอีกตอนหนึ่ง
เมารถมาเองเลย
แสดงพ่อกับแม่นั่นป้าก็แต่น้อยเนาะ
บ่ได้ตาบ่หงบ่
ตำเองเลย
เออหั่นน่ะจะว่าโอ
อันบอกว่านี่เอามาผัด้คือว่าเหี่ยวไวแท้
บัดนี้ได้ย้ายนี่แม่ใหญ่นี่เลี้ยง
เหี่ยวซอยกาบไว้แล้วก็เหี่ยวเลย
แม่ มันเหี่ยวเขาเลยบ่ตำกัน
มันเป็นแบบมันซ้ำคันเฮาซอยไว้แล้ว
แม่น
พวกเราที่จะจะงานได้หน่อยคนนี้เนาะ
หึ
จะงานได้หน่อยคนนี้เนาะ
<laughs> ตัวใหญ่มากคือบ่งามบ่ติ
มันคือกินเนาะคนนี้เนาะ
<laughs>
เออ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตัวหน่อยได้แล้วบอกไปอายเขาหน่อย
เนี่ยเอามาคีบมา
ขีบมันเลย
ป๊าดตัวนี้ก็ได้ พอดีแหละตัวนี้ก็ได้
พอดีเนาะ
แดงคักขนาด <laughs> อ่ะ
พอดีซอยเลยพี่น้อง
คีบเอาเลย
มีคู่มันจะไปทุ่งแพทย์เนาะ
โอเค
ตอนนี้แห้งคักฮ้อนนะ
ดึงดึง
อืม
พอดีแซ่บ
คือในห้างเขาเลย
เดี๋ยว เมื่อบ่ายเปิด เขาเบิ่ง
บ่ได้หยาบซี้นก็พอดีแซ่บ
ชิ้นยังงามอยู่
ซี้นใหม่ได้หานเพิ่นนะ
จักงามบ่งามแล้วเบิ่งเอาพี่น้อง คักอีหลี
เอาฮ้อน
ไม่คีบมันเด้ ป๊อดตะควันกุ้มๆสดคักสดแน่
ควันกลุ่มๆอยู่ เอาแบบธรรมชาติเลยเนาะ มันสุกแล้วเราก็เลยซอย ถ้าแหมกว่านี้มันก็หยาบเนาะ
มันบ่แซ่บเฮ็ดบางหลาย แนวเดียวกับสเต็กเลย
คือกัน หลายเติบ อ๋อพี่น้อง
โอ้
อายทวนๆอยู่
หลายเติบได้นี่ได้ ตักเลยบ่
แม่น
เดี๋ยวเมื่อเขาว่าเด้อหาของหาสิ่งมาใส่พระเขาช่วยอย่าใส่น้องเด้อย่างกินเขาเลยเด้อพักผ่อนเจ้าขึ้นยิ่งนอนอีก
เราก็มาตักเลย
ถ้วยใส่แจ่วมีบ่
แม่สิเอาอีกถ้วยหนึ่ง
ตายตอนกูเอาเสือใส่ข้อลงเลย
แบบนั้นเลยเด็กผัก
อ๋อเออนี่ไง
อ่ะ
เออเสือตาขึ้นเอาเพียง
ยับย้ายใส่สวยใส่กันอันพอดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพา
โอ้ยนี่แหละ
แต่ว่าเกี่ยวเพียความเด้อ
ลูกไม้นางไม้เรื่อยๆเว้ย
อ่า
คอยปรุงเลย
ที่พ่อที่บอลมันนี่
จุด
บ่ถูก <laughs> บ่ถูก
บ่ ทำเอาไปเอาไป
เอาไปอีกเนาะ
ถือมานะทั้งนั้น
ได้แล้ว
โอเค
ทางนี้นะมาถึงที่เขาที่ใหญ่ค่ะ
บ่ถูก
เอออย่าใช่เออ
เกือบเด้อเกือบเด้อเต็งก่อนอีเต็ง
ยามันนะเกิดพยา มัน
บ่
ยัง
สิหาย
ได้เลย
ยังยัง
มันออกมันก็ตำนะนั่นแหละ
เออ
ย่อแห้งเลยนะเกี่ยวของเลย
เนาะเจียวแซ่บจ้าพี่น้องไอ้เบิ่งมือกล้องพี่
เออ คนละทางมา
ป้อ
แล้วเลยเนาะวันนี้มีแต่กิน
เออ ไอ้
ยอแลน
เลย
ที่มัน
<laughs> โยด
ปากปาก
เก็บออกผู้สารไม่
เทิงเตียงเทิง <laughs> พากระโตก
ดึงขึ้นไป ดึงขึ้น
เออเออ
ดึงขึ้น
หมอกหมอก
ตัวนั้นมันหลุด
เออโอ้
อ่า
มันเตี้ยมเตี้ยม
ยหมอ
โอเค
หมอ
ซะ
อ้าวไปสิเจริญเลย
สิเจริญเลยเนี่ย มันสิตกของมือใต้บ่คนเท่านี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ลูกไม้นางไม้
มา หายใจคือกันเว้ย
ก็คือพ่อใหญ่นะว่าบ่ทันได้ตั้งตู้ตั้งเต้าเขาว่า มีหยังก็คอยกินไปก่อนเราว่า
ไว้นี่ก็ได้
คนเท่านี้พัฒนาตัวเองมันก็เป็นตัวเองคือกัน
คัน คันบ่ตายสิได้สุดวงเจ็บคือเราว่า
ไปยินแม่ขออยู่กับผู้ตายสมบัติเก็บต่อ
แล้วเลย แล้วแล้วพี่น้องไปกินข้าวเนาะวันนี้ก็
โอ้ย บ่
นี่กินบ่ลงจะไปใส่
เขามากินอยู่ในเลยแบบว้าบรรยากาศดีแฮง
อืมเอา
กันฝนตก
บอกขั้นเดียว เคยสดแล้วก็นิบใส่ขี้แห่ไว้เราจะหายที่บาดนี้
เชื่อไว้ ตบเนี่ย
ผักอันล่างให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะ
อลังการ
กินกิน
โอ้กินน้ำกันได้
ข้าวเที่ยง โอ้เขาอิ่มเลยกินแล้วก็มา
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้ยไม่กินบ่นี่
กิน
เสร็จบ่นี่
สิซีมน้ำอยู่จังหน่อยหนึ่งแต่ว่าหมูน้อย <laughs> เพิ่นเอิ้นแฟนเพิ่นหมูน้อย
หน่อย
หมูน้อยก็บ่กินแล้วลดหุ่นเนาะ
เขาบอกเท่านั้น จิตใจก็ได้ว่าหมูคือสบู่กันมาหรอกนี่ว่า
โอ้ยหมูหน่อย
บ่อันสื่อเพิ่นได้
หมูหน่อยวะ
แม่น สื่อเพิ่นใน TikTok เนาะ
หาเอิ้นหมูเนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
เรื่อยๆนะ ก็แต่ว่าไม่กิน
<laughs> แซ่บเรื่อยๆว่ะ ข้าวเพิ่นก็ใส่อันนี้เนาะมันจังบ่ติดติบ
อืม
อ่อนๆเนาะข้าวก็
ยัง
แซ่บบ่ไอ้วัน
ว่ามีสื่อมาให้ว่ามีร้อนเขา
โอ้ทางหน้าบ่กินพี่น้องเอ้ยนางเซ้ยทางหน้า คือสิอิ่มแล้ว
เอานะกินสิ้นแห้งเอานะ
โอ้ยกินไม่ออกกินหน่อย
<laughs> บัดตอนไหนวันอีอันอิ่มแล้วเพราะว่าข้าวมาบ่แล้วถ้วยติ <laughs> ข้าวมากินอยู่ในนะเย็นๆพี่น้อง เฮ็ดกินก็สิเฮ็ดอยู่ในพี่เนาะบัดนี้นะ ทางนอกเขาก็อากาศร้อน
แดดแล้ว
แม่น
มันสูงมากเนาะ
แม่ตู้เพิ่นบ่ได้มาเนาะมื้อนี้ ขวดถ่านจักคือเห็นเก็บถ่าน เออเพิ่นเก็บถ่าน ขวดถ่าน เห็นในคลิปไอ้มัม กินแล้วก็มุงหลังคาต่อเนาะนั่นก็สีบ่พอบ่พอ
ดูสิแฟน
เออถ่านยังสี่แผ่น
มันก็ซีนี่แหละ
ถ่านสังกะสีโดนเติบเผื่อเพิ่นมาส่งก็เพราะว่า ฮอดยามโมงพู้นแหละ ปิ้งซี้นงัว
รถสิ่งสวรรค์ตามมันสิ่งบักเสก็สารวัตรเนี่ย
<laughs> หยาบบ่
มันเลยไหลเต็มว่าแมตหนึ่งโลกออกอืมโลกออกสิบเส้น
อะไรเออห้องอยู่บ้านอะไรเม็ด
อืม
ห้องมันในเรือแต่เก่าสิบที่ว่าเอาสำหรับ
แบ่งออก
มา มีแต่แปดสิบ
กินข้าวเนาะ กินข้าวสวยพี่น้องให้มันกินข้าวก่อน บรรยากาศแดดขนาดเลยอยู่ทางนอกเฮานี่
เขาบอกมาแกเอาไปอัน
อืม
นี้ก็น้อย
ท้องฟ้าก็แบบว่าสดใสแฮงเนาะ พอสร้างเพิ่นก็ เฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องหลังจากที่ว่าเพิ่น มุงหลังคาวันนี้ยังบ่พออยู่ประมาณสี่แผ่นห้าแผ่นนี่แหละ มาเบิ่ง กับยังแผ่นทางหน้าเนาะเพิ่นก็สิมุง พักผ่อนกินข้าวก่อนเพิ่นก็ได้ ว่าติโต เพื่อแม่ตู้คำเพิ่นกับพี่น้องสิได้อยู่ได้เซาแล้วบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นคือสิเก็บถ่านบ่จักเห็นเพิ่นขวัดเนาะ ใครแต่ว่า อ่าเฮือนเพิ่นก็สิได้อยู่ได้เซาแล้วฝนตก ย้านฝนตกห่ำ ห้องน้ำก็เวลาเพิ่นยังบ่ทันมาพี่น้องเพิ่นเมาเลยเดี๋ยวนี้เฮาก็ขุดซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆหั้นแหละเพราะว่าส่วนหลายก็สิเฮ็ดกินหรือว่าไปตลาดอิหยังหั้นนะพี่น้องบ่ได้ขุดซอยเพิ่น เดี๋ยวยังอยู่แผ่นสั่นเนาะอันนี้เพิ่นสิมาใส่ ทางหน้าลงงบลงหั้นนะ เดี๋ยวทางหน้าพุ่นแหละ ทางนี้ยังบ่พอถ้าพอเพิ่นก็คือสิมุงแล้วแต่ว่านี่แหละเพราะว่าฝน ฝนฝอยหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดจนแบบค่ำเลย วานนี้ฝนตก เกือบแล้วเนาะทางนี้ก็แล้วครึ่งหนึ่งละ เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็ลงมือคือเก่ามื้อนี้กันเนาะ อันนี้อาจจะเป็นลบมันบ่เพิ่นเอิ้นลบบ่หรืออีหยังอันนี้ เออแนวลบหลังคาเนาะพี่น้องลบ ถ้าแผ่นอะโลซิงนี่สิมีแนวลบอันอยู่ในโตเนาะ
แม่น
ถ้าอันเป็นสังกะสีนี่พี่น้องสิบ่มีเราต้องเอาสังกะสี
สังกะสีนะ
แม่น
มีแต่แบบว่าโตเป็น
แผ่นใหญ่ๆเลย
แผ่นแผ่นบางๆเพิ่นก็
เออ
เพิ่นก็ลบให้คือกันแต่ว่ามันหักบ่แม่นแผ่นอันนี้
อืม
แผ่นเรียบๆอันนี้เพิ่นเอามาไว้ลบข้างหน้า
คือสิแผ่นเรียบเนาะ มานำการคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
เลย
เป็นมือกล้อง <laughs> เป็นมือกล้องมากันเนาะให้เพิ่นจับให้เพราะว่าช่วงนี้ไม้ตั้งกล้องนะพี่พี่น้องปกติเขาสิใช้ไม้อันกันสั่นหรือว่าไม้ตั้งกล้อง ก็เลยว่าให้เพิ่นจับ
คนนี้เพิ่นขึ้นมุงก็แล้วตัวเทิงเลย
แม่น มุงกันแล้วแล้วห่มอยู่มื้อนี้กันเนาะบรรยากาศดีอยู่พี่น้อง
เออแผ่นทั้งหน้านะบ่แม่นแผ่นทั้งเทิง
แม่นตัวนี้แผ่นทางหน้าแผ่นตัวทางเทิงน่ะบ่พอเพิ่นกำลังสิสั่งมาเพิ่ม
ทั้งหน้าก็ทันโห
แม่นเพิ่นอาจจะเศร้าที่พักผ่อนบ่จักคือยังอยู่
ยัง
อาจจะพักผ่อนนั่นแหละเนาะกินข้าวแล้วพุ่นแหละ กินข้าวทางในกับพี่น้อง บรรยากาศบดเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็เฮ็ดกินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเลย มาเลาะเบิ่งทางหน้าเฮือนเพิ่นว้าไม้เพิ่นก็ยังบ่ทันเอามือเนาะ เห็นเพิ่นตัดมือนั่น บรรยากาศพอดี อยู่สบายเนาะมื้อนี้ก็อากาศบ่อันนั้นปานใด ทางเทิงก็ มุงใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องถ้าว่าหลังคามาสังกะสีมามื้อนี้ก็อาจจะโอเคแหละ กินข้าวยามเที่ยงพักผ่อนพี่น้องเอ้ย มาซอยกัน ผู้วงเพิ่นก็พอดีมา เวลาเพิ่นอาจจะลดเพบอกเพิ่นว่าสิมาขุดห้องน้ำก็ยังบ่ทันมาเนาะ โดยพี่น้องมิแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะ <laughs> โดยเหือออกเต็มพี่น้องอากาศร้อนร้อนมื้อนี้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินแล้วมันถูกไฟหั้นนะมันก็ร้อนแดดเนาะ ก่อนอิฐเพิ่นก็ยังหลายอยู่เด้อนี่พี่น้องหลายเติบอยู่ คือสิพอได้ใช้อยู่ เสียงรถเนาะใกล้ทางนี่ โดยจังได้การน้องลาตี้ก็มีแต่ว่าขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจังได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่ว่ารับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี